เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราเมาเพลินเกินไปไม่ทำงานนะคะงานแรกเลยเนี่ยจะพาไปดูกันนะคะสำหรับบรรยากาศที่นครราชสีมานะคะ ซึ่งชาวบ้านที่นั่นเนี่ยโอ้โหตอนนี้นี่เขาเตรียมตัวกันยกใหญ่เลยนะคะพร้อมแล้วค่ะที่จะให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่จะเดินทางนะคะ ไปปฏิบัติภารกิจต่อที่อำเภอปักธงชัย ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ต่างขอบคุณรัฐบาลนะคะที่สนับสนุนงบประมาณในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างจริงจัง โดยรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ติดตามรายงานจากคุณพิชยพลแพ้วพลสงฆ์ค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านครับ ขณะนี้ชาวจังหวัดนครราชสีมาก็พร้อมให้การต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ในโอกาสที่จะเดินทางมาติดตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การกักเก็บน้ำและการผันน้ำของเขื่อนลำพะเพิงและอ่างเก็บน้ำลำสำลายที่อำเภอปักธงชัยในวันพรุ่งนี้แล้วครับ สำหรับโครงการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการน้ำของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพะเพิงหรือเขื่อนลำพะเพิงนั้น ได้รับการอนุมัติงบประมาณจากรัฐบาลให้ดำเนินการเมื่อปี 2558 รวมทั้งสิ้น 461,340,000 บาท ซึ่งจะทำให้สามารถกักเก็บน้ำจากเดิมที่ความจุกักเก็บ 105 ล้านลูกบาศก์เมตร เพิ่มขึ้นเป็น 155 ล้านลูกบาศก์เมตร และเมื่อโครงการดำเนินการตามมาตรการต่างๆ แล้วเสร็จ จะแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ปัญหาอุทกภัย และสามารถขยายพื้นที่เกษตรในเขตชลประทานจากเดิม 7,500 ไร่ เป็น 9,300 ไร่ หรือเพิ่มขึ้นจากเดิมอีก 1,800 ไร่ ซึ่งจะก่อประโยชน์ต่อประชาชนทั้งในด้านอุปโภคบริโภค ทำให้พื้นที่ในเขตอำเภอเมือง อำเภอปักธงชัย อำเภอโชคชัย และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีน้ำใช้อย่างเพียงพอ และยังเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับการลงทุนในภาคเกษตรกรรม และภาคอุตสาหกรรม ตลอดจนการท่องเที่ยวของจังหวัดอีกด้วย ขณะที่ชาวบ้านอำเภอปักธงชัยก็ได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่สนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างในครั้งนี้ครับ
ในฐานะชาวอำเภอปักธงชัยคนหนึ่งนะคะ ก็ลำบากกันมากเมื่อน้ำท่วม ซึ่งก็หลายๆ ปีถึงจะมีครั้งหนึ่งแต่ก็ท่วมเยอะเยอะมาก แต่พอปีนี้ได้ยินข่าวว่าท่านนายก จะมาที่อำเภอปักธงชัย ก็อุ่นใจว่าท่านนายกอุตส่าห์ลงมาดูเอง ให้ชาวปักธงชัยได้ดูว่า จะไม่เดือดร้อนอีกแล้ว ค่ะ ขอบคุณท่านนายกมากค่ะ
ผมขอขอบคุณท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่ได้อนุมัติงบประมาณมาช่วยเหลือราษฎร ช่วยเหลือภัยแล้งนะครับ ก็ขอให้ ท่านได้งบประมาณ มาช่วยประชาชนอย่างนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ขณะที่ชาวบ้านที่จะได้รับหนังสืออนุญาตให้เขาทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคอนบุรี ก็กล่าวขอบคุณรัฐบาลที่เข้ามาจัดการแก้ไขปัญหาในเรื่องที่ดินทำกินให้กับเกษตรกรอย่างเป็นระบบและจริงจังต่อเนื่อง พร้อมกับยืนยันว่าจะดูแลที่ดินทำกินที่จะได้รับอย่างดีที่สุด ซึ่งก่อนหน้านี้มีการสำรวจเตรียมที่จะมอบให้กับประชาชนได้ใช้ทำประโยชน์มาตั้งแต่ปี 2547 แต่ยังไม่ได้มีการดำเนินการในทางนโยบาย จึงทำให้ชาวบ้านกังวลในการใช้พื้นที่มาโดยตลอดครับ
นี้ทุกวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าทางรัฐบาลเขาจะให้สิทธิ์ทำกินก็ดีใจ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้การ อนุเคราะห์ตรงนี้ครับให้โอกาสเราทำกินอย่างสะดวก ก็รักษาอย่างดีแหละครับ รักษาดูแลอย่างดีให้ถึงลูกถึงหลาน
ครับและหากท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ติดภารกิจใดๆก็ขอเชิญมาร่วมต้อนรับนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ที่เขื่อนลำพะเพิงด้วยกันนะครับ
ขอบคุณคุณพิชยพลนะคะ ก็ไปรายงานจากที่นู่นเลย
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นบรรยากาศความพร้อมค่ะที่ตอนนี้ชาวบ้านค่อนข้างจะตื่นตัวเนาะแล้วก็มาขอบ่คุณทางรัฐบาลด้วยนะคะ
ใช ชาวโคราชใครที่ไม่ได้ติดภารกิจอะไรก็สามารถไปต้อนรับนายกกับเราได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ ใช่
ท่านจะลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้า ไม่ใช่แค่สถานการณ์น้ำนะแต่ท่านยังลงไปดูในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านอีกด้วย
ค่ะ อืม
ค่ะ ไปต่อกันที่